เฮ้ยแต่อันนี้อันนี้เริ่มเข้าเข้าโซนแบบว่าทาซานนะ การ์ตูนเก่านะ
อาซาน
ทาซานทาซานน่าจะเป็นภาคแรกๆเลยครับ
ครับเข้ามาดูก่อนได้ครับ
ครับถ่ายได้ใช่ไหมครับพี่ถ่ายถ่ายวิดีโอได้ใช่ไหมครับขอบคุณครับ
อ๋อได้ครับเอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
ดาโซ
ผู้ดับฝันครับ
ผู้ดับ
ผู้ดับฝันอ้าวโอเค
ครับ
นะนี่นะครับ เอมิเนม เขาเรียกว่าเขาบอกว่าตากล้องมีแล้วตัวหนึ่งนะแต่ที่คือแบบที่เห็นสวยๆเลยจะมี The Lion King ที่เป็นแบบทั้งงานเก่าเป็นภาคเก่า นะครับแล้วก็เป็นป้าย Official ตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย ทุกคน คือไม่แพงนะถ้าขนาดนี้สภาพนี้ไม่แพงนะ
สวยมาก
ดูป้ายก่อน นี่นะครับ ดูป้ายเขาซะก่อน นะ Official นะครับ Disney นะฮะ Disney นะตัวนี้เป็น Big Face นะครับก็คือข้างหลังไม่มีลายแต่ว่าสภาพคือจบบอกเลยราคานี้ นี่แล้วก็มาถึงเนี่ย นี่นะฮะ
นี่ เจ้าเสื้อเรื่องนาเนียบอ
เจ้าเสื้อเรื่องนาเนียบอ เห็นปะ โอ้สวย อันนู้นดีกว่าอันนี้เราก็เป็นเป็นหนังเก่า
อื
อ่า
ม
ห้านะครับตัวนี้
เฮ้ยคุณเห็นอย่างนี้ สองพันห้าร้อย นะคุณดูหลัง
โอ
เป็น Official ทำนะ
้
Official ทำ แล้วก็ร้อยหนึ่งสวยมากผ้าขาวงานเก่าหมดเลย นะครับมีหลายราคามีหลายราคาเลย
เรียกร้องเรียกร้อง
มันเรียกร้องเรียกร้องคนถ่ายคนถ่ายชอบการ์ตูนแบบนี้ <laughs> ดูเดี๋ยวดูราคาก่อน
จำไม่ได้พี่เดี๋ยวรอลอง
ได้ได้ครับเดี๋ยวดูไปก่อนก็ได้ครับ
แต่พี่เขาจำไม่ได้
เออ <laughs> เจ้าของร้านตัวจริงไม่อยู่
ไปหาปิดผ้าอยู่
อ่า อ่านี่นี่นี่ไวไลท์เขาเรียกอะไรนะเฮ้ยนี่สวย
เสื้อเรื่องสไปเดอร์แมน
อันนี้คือ big big เลย อ่าสวยจริง สวยมากนะมีคือมันมันจะมีหลายราคาทุกคนนะครับคือแต่ละราคาเนี่ยนะครับมันก็จะมีเขาเรียก story ของมันนะฮะว่าทำไมมันถึงแพงทำไมมันถึงราคานี้นะครับมันมี story ของมันนะฮะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อย เฮ้ยอันนี้สวย
บอดี้โกฟ
นี่ โอ วี พี
กัปตัน
กับตันกับตัน โอวี
อเมริกา
พี ห้าร้อยนะ เออเอาดิ
อุ้ยดูข้างหลังก่อน เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ใช่เหรอ
กล้องสั่นนี่ไงห้าร้อย
ก็ห้าร้อยทุกตัว
นี่
เอออุ้ยถ้าได้เต็มหน้านะ
ไม่ใช่เดียวนะ
เออแต่เป็นงานเก่านะครับไซส์ใหญ่ เยอะ นะมีหลากหลายนะครับพวกแรปทีแรปที มีมีมี